นี่ตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งวงค่ะที่จะขึ้นมินิคอนเสิร์ตในงานด้วย สวัสดีค่ะ Polycat
ใช่
แนะนำตัวหน่อยกับคุณผู้ชมค่ะ
ผมนะครับร้องนำครับ
พี่นะ
ครับผมเพียวครับเบสครับ
ผมโต้งครับมือ synthesizer ครับผม
นี่นะคะ วันนี้โอ้โห เป็นยังไงมีอะไรขึ้นมาบนเวทีมั่งเตรียมมาทั้งหมดกี่เพลงคะ
เตรียมน่าจะ13
12เพลง
12ครับ
12เกินได้ไหม13ได้ไหม
ใช่
ให้เลยครับสำหรับพี่ผมให้ได้เลย15ก็ได้ครับ
ให้เลยใช่ไหมคะ
<laughs>
ช่วงนี้เป็นยังไงเรื่องของผลงานเพลงบ้าง ปล่อยมา3ซิงเกิลแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับไปปล่อยออกมาพร้อมกัน3เพลงครับ
เห็นบอกว่าเหมือนมันเป็นลักษณะซีรีส์ป่ะ หรือว่าเอามาจาก
ใช่ ใช่คือ
หมูอะไรนะพี่ขี้หนูกับหมู
พี่ขี้หนูกับหมูแฮมครับ
ค่ะ
ก็คือมันเป็น3เพลงที่มีเนื้อหาพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไป ข้างหน้าอะไรเงี้ย
เหมือนมันต่อกัน
ใช่ใช่ครับใช่ แล้วก็เลย MV ก็เลยเป็นหนังในเรื่องเดียวกันแต่ว่าอยู่ในคนละอารมณ์
ถ้าไม่ผิดพลาดก็มิถุนานี่แหละครับ
ครับ
มิถุนายนนี้เลยใช่ไหม
มิถุนานี่แหละครับ
แนวก็80นี้แหละครับ
พูดถึง Polycat นี่ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่อาจจะเพิ่งเกิดมา แต่มีแฟนเพลงที่แบบค่อนข้างแบบเหนียวแน่นพอสมควรเลย เรามีโอกาสที่เราจะได้เห็น คอนเสิร์ตหรือว่าจะไปแบบแจมอะไรเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มี plan ครับแต่ว่าก็เริ่มมีคนติดต่อมาแล้วบ้างครับมีละแต่ว่ายังบอกไม่ได้เหมือนกันจะคิดว่าน่าจะมีครับแต่ว่าเรื่องของช่วงเวลาเนี่ยต้องรอแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ
แต่ละคนอ่ะก็เป็นแบบว่าสไตล์ของ Polycat นั่นเองอ่ะช่วงสงกรานต์แบบนี้ เราไปเที่ยวไหนคะ หรือว่าไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเอ่ย
น่าสงกรานต์ปีนี้น่าจะอยู่ที่ขอนแก่น
อยู่ที่กรุงเทพกับต่างจังหวัดครับ
อ๋อครับ
ยังจำอัปเดตไม่ได้แต่ว่ามีกรุงเทพด้วยครับผม
ครับ
ทำงานครับหลักๆทำงาน
ใช่ไปทำงานมากกว่าครับ
สงกรานต์แบบนี้ อยากให้เชิญชวนหรือว่าอยากจะให้ช่วยแบบว่ารณรงค์อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็อย่างที่บอกทุกปีเวลาเล่นน้ำสงกรานต์ในเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนหลายๆคนอาจจะขาดสติอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะบอกว่า อะไรนะพ่อโต้งบอกว่า
พอสมควรครับต้องพอสมควรครับต้องรู้จักห้ามปรามตัวเองหน่อย
สนุก
ใช้คำว่าพอสมควร
พอสมควรใช่พ่อผมสอนมา
สไตล์ Polycat นี่มีท่าอะไรที่เป็นแบบ เป็นเอกลักษณ์ไหมคะ เราจะได้แบบว่าทำด้วยกัน
นี่คนนี้เลย
ออกคนนี้เลย นี่ชื่ออะไรนะม่วงอะไรนะ
เพียว
ไม่ใช่ ชื่อจีนอะ
ชื่อจีนกัวฟูเฉิน
ฮ่องกงฮ่องกง
กงฟู่เฉินกงฟู่เฉินทำยังไงคะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ชื่อนี้ไม่ใช่เหรอ
กัวฟูเฉิน
พร้อมกัน1 2 3เฮ้
และผลคือเขาจะไป
เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมคะในวันหยุดสบายๆแบบนี้วันสงกรานต์เนี่ยแน่พาคุณผู้ชมมาเดอะแฮงมาร์เก็ตนั่นเองนะคะ เจอศิลปินดารามาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ยังมีของมาขายน่ารักน่ารักยังไงก็สามารถใช้วันหยุดแบบนี้ในการทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราแบบรัก แล้วก็เราก็มีความสุขอย่างเต็มที่นั่นเองวันสงกรานต์บางคนอาจจะแบบว่าโอ้โห ได้เล่นน้ำอยู่กับเพื่อนๆสาดน้ำกันอย่างเมามันมาก แต่ยังไงเราก็ต้องมีสตินะคะ โดยเฉพาะสาวๆเนี่ยบางทีเวลาที่เราใส่เสื้อผ้า หรือเวลาที่เราอยู่ในที่ชุมชนมากๆเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย และที่สำคัญถ้าเกิดว่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะมึนเมาไม่ควรขับรถ แล้วก็วันสงกรานต์ก็ยังถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุ เป็นวันครอบครัวด้วย กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปู่ย่าตายายให้ท่านลดเราก็ไปรดน้ำดำหัว แล้วก็ให้ท่านให้พรกับเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปไหนเลย ไม่เป็นไรค่ะ เปิดทีวีดูช่อง 20 Bright TV ของเรา แล้วก็เปิดดูรายการ Bright Star นั่นเอง เรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิง อัปเดตเสิร์ฟกันเพียบตลอดจริง ๆ นะคะ แล้วก็อีก 2 ช่องทางของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของเราค่ะกับ facebook.com/brightstartv20 Instagram ด้วยกับ Bright Star TV นั่นเอง อัปเดตข่าวสารเรื่องราวในวงการบันเทิงกันแบบเรียลไทม์เลยค่ะ แต่แหมตอนนี้ ของขายเยอะมาก ยังช็อปไม่สะใจ เดี๋ยวขอตัวไปช็อปก่อนนะคะ ยังไงก็มีความสุขมาก ๆ ในช่วงวันสงกรานต์สวัสดีค่ะ
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it.